สวัสดีครับ คนชนบทหากินหมานครับผม กามื้อนี้ สิพามาตกปลาสลิดนะครับ มาอยู่ข้างหลังเนี้ยเดี๋ยวพาเพิ่งไม้นะครับ นี่นะครับ ไม้ที่ตกสลิดมื้อนี้เป็นไม้ไม้ครับพี่น้องบ่เคยอ้อยไว้ก่อนเนาะบ่ได้อ้อยนะครับ สิอ้อยสดเราก็สิตกสดเลยนะครับมื้อนี้ กะวิธีอ้อยกะบ่ยากครับ เฮาใส่ ลำครับผมนะ ให้ห้ามนะครับ เดี๋ยวที่ผ้า เห็ดทุกวิธีการอะไรมื้อนี้ครับก็จะได้โตมาเป็นไงเนาะมากันมา ก็ใส่ลำนะครับ นี่นะ หกจากหน่อย ใส่ลำเนาะ นี่นะครับ คำแน่นๆแบบนี้เนาะ แล้วก็วางลงไปอ้อยนะครับ หมดต้องบ้านหลายเนาะพี่น้องเนาะ วานจากสองสามกรัมกับพ่อนะครับ นี่นะ กับเบื้องต้นว่าไม่มีโตบ่นะครับ มีโตกะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นขึ้นให้เห็นนะครับ อ่ะทำนี่พ่อพี่น้อง นี่นะครับวานประมาณนี้เนาะ เอาหลังจากนั้นก็เฮากระถาประมาณจักนางถาเบิ้งประมาณจัก ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีบ่เกินนั้นนะถ้ามีโตเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมานะครับ เฮาจังค่อยตกเนาะเอาระวังล่อปลา ก็ไปเบิ้งเหยื่อก่อนแล้วก็ไปเบิ้ง ชุดที่ตกนะครับตะขอเบ็ดอย่างครับต่างๆนะ ครับผมสำหรับ เหยื่อก็ นี่นะครับ เป็นเหยื่อเป็นมันวัวนะครับไข่งัว เป็นแผ่นประมาณนี้นะครับ แล้วต่อไปก็จะหั่นให้เป็นชิ้นน้อยๆนะครับประมาณเม็ดข้าวสารเนาะ ครับผมก็หั่นเสร็จแล้วเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ น้อยๆนะ ประมาณเท่าคอเป็ดนะครับ ประมาณนี้ แค่นี้ก็ตกได้หลายครับ เป็นร้อยตัวคนละนะนี่ก็เหลือไว้เอาไว้ใส่ข้างหน้านะครับผมเอา เราเบิ่งผลงานครับ ครับผมก็มาเบิ่งชุดอุปกรณ์ตกสลิดนะครับผม ก็ก้อนออกไม้ผมก็จะต่อไว้ประมาณนี้ครับ สามชุดเนาะ ต่อไว้ประมาณสามชุดนะครับ ก็ชุดที่ประกอบไว้ก็ พร้อมที่จะออกไม้เนาะ อุปกรณ์กับมีทุ่น ทุ่นนี่ผมใช้ทุ่นตกกุ้งนะครับผม เป็น ขนาด M นะครับ มี M แล้วก็มีขนาดนี้เป็นตัว S นะครับ เบอร์ S ตัวน้อยเอาไว้ ไม้ที่ปลาตัวใหญ่นะครับ สลิดตัวน้อยก็ใส่เบอร์ S นะครับผม แล้วก็ มี stopper นะครับ stopper อ่าลูกหมุน ลูกหมุนนี่ผมจะใส่เบอร์น้อยสุดนะครับ เบอร์สิบสี่อันนี้เดียวพี่น้อง เทียบกับนิ้วมือเนาะนิดเดียวนิดเดียว นะ <laughs> ครับ แล้วก็เบ็ด ใส่อยู่สามขนาดครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นเบ็ดตัวน้อยครับ ของมาลูเกียวเบ็ดท่องนะครับ ตัวน้อยเดียวเบอร์สามนะครับ ใส่สำหรับไม้ที่ปลาน้อยๆเนาะ สำหรับไม้ที่ปลาตัวใหญ่แน่จักน้อย ขยับขึ้นมาผมจะใส่อยู่เป็นอิเชมา เบอร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะแข็งดีนะครับ ปลาตัวใหญ่วัดจะไม่ค่อยง่างนะ ถ้าเป็น ตัวนี้นี่วัดติดดีก็สร้างแต่ว่าปลาตัวใหญ่มันจะมันจะง่างนะครับ เอาขึ้นไม่ค่อยได้เนาะ หรือถ้าบางคนมักพวกตระกูลจินุก็ ใส่จินุ ศูนย์จุดสาม นะครับ จะพอดีเนาะผมก็ใส่อยู่ประมาณนี้ สำหรับสาย สาย สายหลักผมนะครับ ผมใส่อยู่ประมาณ หกปอนด์นะครับ สายหนากะ สี่ปอนด์นะครับ หรือบางไม้โลกๆกับผมจะใช้ พี อี นะครับ พี อี ศูนย์จุดหก นะครับ นี่ก็เอาอยู่ครับ <laughs> ถือมาม้วนใหญ่ใส่หลายอย่างครับ ม้วนพันเมตรเลยครับ สำหรับขั้นนะครับ ผมใช้ชิงหลิว ชิงหลิวสามหกศูนย์นะครับก็ถือไปสองขนาดสองเจ็ดกับสามหกนะครับ เพื่อหมายเราแต่หมายเนาะ กับประมาณนี้อุปกรณ์นะครับกับพร้อมลุยได้เลยนะครับผม เอา มานะครับผม ติดหน่อย ตามมาติดๆครับ โอ้ยหลุด เสียดายแท้ อ๋อ ใส่งามนะพี่น้อง อืม ไปเก่งหน่อยครับ อืม มันมาครับ อืม อืม ชัวชัวชัวใส่งามๆครับผม อืม เพลงพี่น้อง อืม อ๋อ ได้อยู่ครับได้อยู่ อืม ตัวนี้ง่ายเลยครับพี่น้อง อืม หลุด ก็สรุปผลงานนะครับผมแรกนี่ <laughs> มืดครับ มืดไว้หกโมงนี่ก็มืดแล้วครับ บ่ได้ถ่ายคลิปตัวเลยปลากินดีช่วงค่ำๆครับ ช่วงก็จะมืดเนาะ นี่ก็นับได้สี่สิบเจ็ดแต้มพอดีครับพี่น้องกับมันๆด้วยครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ